ตรงนี้เสิร์ฟมาเลยครับเสิร์ฟมาที่เก่งเปิดเอาเปิดบอลน้อยลากนี้ครับนี่เตะโอ้โหสุดยอดนะครับพวกนี้ครับ เก่งเสิร์ฟ เสิร์ฟที่กอเรียบเปิดเอาเปิดออกลากเองครับพวกนี้ครับยกขึ้นมาเตะโอ้ยังแก้ไขได้ตรงนี้ครับ เจ็ดต่อแปด เสิร์ฟมาบอลน้อยเปิด ยกขึ้นไปสวยงามพวกนี้ครับเรียบร้อยดี แปดต่อเจ็ดเสิร์ฟที่ใครครับเอาครับเปิดยกขึ้นมากอเลียเตะเรียบร้อย ลูกนี้เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟมาโอ้ออกครับเก่งเลยครับตรงนี้ครับ แปดต่อเจ็ด เก่งเสิร์ฟไป มันเปิดยกขึ้นมากอเลียเตะโอ้เตะใส่เน้นเต็มนะครับ เก้าต่อเจ็ดเสิร์ฟไปไหนครับพรุ่งนี้ครับ จ่อไปที่ใคร เสิร์ฟที่กอเลียเปิดโอ้เปิดแต่ครับพรุ่งนี้ครับเอาละครับได้มาหนึ่งแต้มครับผม สิบต่อเจ็ดเก่งเสิร์ฟไปครับ เปิดออกครับพรุ่งนี้ครับ เจ็ดต่อสิบ อย่าเสิร์ฟมาเก่งเปิด ยกขึ้นมาบอลน้อยเตะหายครับพรุ่งนี้ครับ สิบต่อเจ็ดเก่งเสิร์ฟผมมันเปิดเอาครับเปิดแต่ครับพรุ่งนี้ได้ไหมครับไม่ได้แล้วครับพรุ่งนี้ครับ เจ็ดต่อเจ็ดเก่งเสิร์ฟไปผมมันเปิด ยกขึ้นมาพอเรียกกระทืบเรียบร้อยดี เจ็ดต่อเจ็ดเสิร์ฟมาเก่งเปิดเอาครับยากนะครับพรุ่งนี้ยังไง บอลน้อยโอ้โหแก้ไขดีครับพรุ่งนี้ครับสุดยอดมากครับ เจ็ดต่อเจ็ด เก่งเสิร์ฟไป เรียกเปิดเอาครับยังไงครับพรุ่งนี้ครับ โอ้โหแก้ไขดีครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางเก่งเปิดยกขึ้นมาบอลน้อย ไปเรียบร้อย เจ็ดต่อสิบเอ็ดเก่งเสิร์ฟไปอีกเน็ตเต็มๆนะครับพรุ่งนี้ครับ ขอเรียกเสิร์ฟมาบอลน้อยเปิด เปิดมุดขึ้นไปครับ ไปโอ้พลาดแล้วครับบอลน้อยครับพรุ่งนี้ครับเตะใส่เน็ตครับไม่ข้ามครับ แปดต่อสิบเอ็ดขอเรียกเสิร์ฟมาเก่งเปิด ยกขึ้นไปบอลน้อยไปหายครับพรุ่งนี้ครับ เก่งเสิร์ฟไปผมมันเปิดไม่ทันแล้วครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ แต้มเดียวเกมสิบสองต่อแปด เสิร์ฟไปผมมันเปิดยกขึ้นมาขอเรียกไปยังล็อกอยู่ครับแต่ต่อสองเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับเสิร์ฟวัดมากเกินไปครับ สิบสองต่อแปดแต้มเดียวเกมเสิร์ฟยังไหน เสิร์ฟต่อครับขอเรียกเปิดลากเล่นเองครับพรุ่งนี้ยังไง ไปยังล็อกอยู่ครับ แปดต่อสอง ออกครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหเสิร์ฟวัดมากเกินไปครับ สองต่อแปดแต้มเดียวเกมเสิร์ฟไป เปิดแต่ครับเป็นว่าชนะไปนะครับด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดนะครับ